สวัสดีครับ ตามสัญญาพี่ชายสายมหาชัยจะไม่ใช้ up เนี่ยเป็นไปไม่ได้ เมื่อก่อนก็สวยแล้วนะ หลังๆนี่คือ up relax เนี่ยเกือบทุกเดือน up size เพิ่งมาเปลี่ยนได้แค่ แป๊บๆนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บ
แต่รู้เรื่องไหมพี่
ดีดี
วันนี้ได้รางวัลอะไรบ้างครับ
ได้หนึ่งโบตันหนึ่งซึบากิหนึ่งวินเนอร์ครับ
โอ้โหส่งมากี่ตัว
ส่งมาสี่โดนดิสไปหนึ่ง
ส่งมาสี่เลยนี่เป็นหนึ่ง
ไอตัวที่ดิสไม่ได้
โบตัน
หนึ่งซึบากิ
หนึ่งซือบากิ แล้วก็หนึ่งวินเนอร์นะครับสามรางวัลก็เอาไปสามซองไปเลยครับพี่เอ๋ครับน้องจัดให้ ไม่ขายแจกอย่างเดียว
อย่างนี้แล้วมาต้อง up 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 size กันให้ยับยับยับของเคเราไม่นับนับนับจะน็อตเล็กน็อตใหญ่อาหารไทยก็ไม่แพ้อาหารนอกแล้วมาต้อง up up
up size ตัวใหม่ครับ นี่แจกจริงบอกแล้ววันนี้เปิดบูธมา ขอบคุณพี่เอ๋มากนะครับพี่ที่สนับสนุนเอามาตลอด
up up size กันให้ยับยับยับของเคเราไม่นับนับนับจะน็อตเล็กน็อตใหญ่อาหารไทยก็ไม่แพ้อาหารนอกแล้วมาต้อง up up กันให้กระจุย ไว้ให้คนเลี้ยงปลาทุกท่านได้เอาไปคุย นี่คืออาหารปลาสุเทพพระเจ้าให้ตัวอ้วนตัวเป้งให้ตัวล่ำกระเด้งบึ้มสะบัดหางทีในน้ำกระเซ็นกระจุยกระจาย คู่แข่งมาเห็นต้องอิจฉาทุรนทุราย เพราะเราเน้นที่สุขภาพสุดคุ้มโยนให้ปลาตะครุบ